ฮอตไลน์สายสุขภาพ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะเข้าสู่รายการฮอตไลน์สายสุขภาพนะคะ อาทิตย์นี้ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คุณผู้ชมคะ เรื่องของความสมดุลเป็นหัวใจหลักของทุกเรื่องในชีวิต เช่นเดียวกับเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของคนเรา มีมากเกินไปก็ไม่ดี น้อยเกินไปก็ไม่ดี แต่ว่าการที่จะจัดระบบภูมิคุ้มกันให้ร่างกายของเรานั้นมันสมดุล เป็นเคล็ดที่ไม่ลับคุณผู้ชมสามารถที่จะทำได้นะคะ เพราะหากว่าร่างกายของเรามีภูมิคุ้มกันที่สมดุลแล้ว โรคต่างๆเหล่านี้ก็จะห่างไกลจากตัวเราค่ะ เช่นโรคที่เกี่ยวกับเรื่องของความเสื่อม เข่าเสื่อม ตาเสื่อม หรือโรคเกี่ยวกับโรคสันนิบาตนะคะ โรคพาร์กินสัน โรคอัลไซเมอร์ หรือว่าโรคแพ้ภูมิตัวเอง โรค SLE เราก็จะมีโอกาสเป็นโรคนี้น้อยเหลือเกินนะคะ ดังนั้นทำอย่างไรที่จะทำให้ร่างกายของเราอยู่ในภาวะที่เรียกว่าภูมิคุ้มกันสมดุล ช่วงหน้านะคะ เราพูดคุยเรื่องนี้ค่ะ กับหัวหน้าคณะนักวิจัย Operation BIM พักครู่เดียวค่ะ หัวข้อในวันนี้นะคะเป็นเรื่องของภูมิคุ้มกันที่สมดุลกับโรคที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความเสื่อม และโรคแพ้ภูมิตัวเอง เราพูดคุยกับหัวหน้าคณะนักวิจัย Operation BIM ค่ะ ศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์วิริยะจิตราค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหน่อยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
หลายครั้งนะคะเราจะพูดคุยกันเรื่องของภูมิคุ้มกันบำบัดการเพิ่มภูมิตัวเอง แต่วันนี้ทำอย่างไรที่จะทำให้ร่างกายของเรามีภูมิคุ้มกันที่สมดุล ก่อนอื่นถามก่อนนะคะ ภูมิคุ้มกันที่สมดุลเนี่ยคืออะไรคะอาจารย์
ครับ เพื่อให้ชัดเจนขอเชิญดูคลิปเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ภูมิสมดุลเพื่อสุขภาพนำเสนอโดย APCO เจ้าของรางวัลผลประกอบการดีเด่น และ ซี อี โอ ดีเด่น สองปีซ้อน จากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
ธรรมชาติได้สร้างเม็ดเลือดขาวให้เรา สองหมื่น ล้านถึง ห้าหมื่นห้าพัน ล้านเม็ดให้มีหน้าที่ดูแลสุขภาพ เมื่อเม็ดเลือดขาวทำหน้าที่น้อยไป ร่างกายจะมีภูมิคุ้มกันน้อย ทำให้มีอาการผิดปกติ เช่น ติดเชื้อ เนื้องอก มะเร็ง เมื่อทำหน้าที่มากไป ร่างกายจะมีภูมิคุ้มกันมากเกิน ทำให้เกิดอาการเสื่อม และทำร้ายตัวเอง เช่น ข้อเข่าเสื่อม ตาเสื่อม เบาหวาน SLE และอาการแพ้ภูมิตัวเองอื่นๆ ดังนั้นเราจะมีสุขภาพที่ดีและปราศจากโรคทั้งหลายได้ ก็ด้วยการมีภูมิคุ้มกันที่สมดุล หรือมีภูมิสมดุล นักวิจัย Operation BIM ได้สกัดสารที่มีผลต่อการทำงานของเม็ดเลือดขาวจากมังคุด งาดำ ถั่วเหลือง ฝรั่ง และบวบก แล้วใช้เสริมประสิทธิภาพกันเพื่อสร้างภูมิสมดุลในผู้มีอาการผิดปกติกลับสู่สภาพปกติได้ตามธรรมชาติ การสร้างภูมิสมดุลเช่นนี้มีประสิทธิภาพสูงถือเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ นักวิจัยมีความภาคภูมิใจและปรารถนาที่จะสร้างให้วิทยาการนี้ เป็นมรดกของคนไทยในการช่วยดูแลสุขภาพของมนุษยชาติตลอดไป
อาจารย์ค่ะนี่เป็นมิติใหม่
ครับ
ในวงการของการดูแลสุขภาพเลย
จริงๆใหม่หรือเปล่า คนอาจจะรู้แล้ว แต่ว่าไม่มีอันนำมาเน้นแล้วก็มาอธิบายนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
คณะนักวิจัยของเราเนี่ยนำเรื่องนี้มานานพอสมควร
ค่ะ
แล้วหลังจากที่ปล้ำกับมันอยู่พักหนึ่งทำให้เกิดความเข้าใจเกี่ยวกับศาสตร์ตรงนี้
ค่ะ
แล้วเราก็มีกลุ่มนักวิจัยหลากหลายหลากหลายสาขา เราก็เลยสร้าง กลไกของการมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ ก็คือภูมิคุ้มกันที่สมดุลนะครับ
ค่ะ งั้นเราเข้าหัวใจสำคัญของการปรับภูมิคุ้มกันให้สมดุลว่าทำอย่างไร
ครับ ครับ
ทำยังไงคะอาจารย์
โอเคครับ เอ่อ ก็เกิดขึ้นจากการที่เราทำให้เม็ดเลือดขาวหลั่งสาร ที่สร้างภูมิคุ้มกันให้มันสมดุลไม่มากไปไม่น้อยไปดังที่เห็นในในคลิปนะครับ
ค่ะ
ตลอดเวลาที่ผ่านมาในปีนี้เราพูดในการสร้างภูมิคุ้มกันให้เพิ่มขึ้น เพื่อจัดการกับการติดเชื้อโรค เอช ไอ วี โรค มะเร็งนะครับ แต่วันนี้เราพูดถึงกรณีที่เราต้องการปรับภูมิคุ้มกันของคนที่มีภูมิคุ้มกันสูงไป
ค่ะ
มากไปจนถ้ามีปัญหา
ค่ะ
หลายๆคนก็จะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมมันมีปัญหา แต่มันจริงง่ายๆนิดเดียวอ่ะก็เกิดขึ้นจากการที่เม็ดเลือดขาวของเราเนี่ยมันหลั่งสารที่ทำให้เกิดการสร้างภูมิคุ้มกันมากเกินไป
ค่ะ
มันก็เกิดความเสื่อมเร็วนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดการโจมตีตัวเองของภูมิคุ้มกัน
อืม
ก็เกิดเป็นโรคอาการแพ้ภูมิตัวเองทั้งหลากหลาย
ค่ะ
อาการแรกนะครับ ที่เราจะพูดถึงก่อนอื่นทั้งหมดเนี่ยสารที่ทำให้เกิดความเสื่อมหรืออาการแพ้ภูมิตัวเองมีอยู่ในคลิปที่สี่นะครับ ขอดูคลิปที่สี่นะครับ
มาดูสารตัวนั้นที่ว่า
นะฮะสารตัวนี้ไม่ต้องออกไม่จะไม่ออกก็สอบครับเอาเป็นว่าเนี่ยมันมีอยู่ห้าตัวแล้ว
ค่ะ
ว่าหน้าที่ของเราก็คือว่าหาสูตรที่มาปรับตัวเนี้ยในคนที่มีมากเกินไป
ทำยังไงให้มันลดความมากให้มันอยู่ใน
ใช่ ครับ
ปริมาณที่พอดี
ใช่ครับแล้วก็มีสูตรต่างๆแล้วเราก็ให้ อาสาสมัครใช้สี่แคปซูลต่อวัน แล้ววันที่สิบห้าเราก็เจาะเม็ดเลือดขาวก็ออกมาดูนะฮะเราก็พบว่าเราก็สามารถลดสารที่มันมีมากเกินไป
อืม
ที่ทำให้เกิดปัญหาในอาการต่างๆนะครับ การทดสอบของเราทำที่ศูนย์วิจัยเทคโนโลยีชีวการแพทย์ซึ่งเป็นภาพที่ห้านะครับ
ค่ะ
นะแล้วก็ภาพที่หกก็จะเป็นเรื่องของความเสื่อมของดวงตานะฮะ
ค่ะ
จริงๆปัญหาตาเนี่ย ไม่เคยมีใครพูดถึงว่ามันเกิดขึ้นจากการที่เม็ดเลือดขาวสร้างสาร ที่มีภูมิคุ้มกันเยอะเกินไป
จะพูดแต่ว่าถ้ามีปัญหาความเสื่อมของตาคืออายุมากมีปัญหาแน่นอน
ใช่ ใช่ครับแต่มันเกิดขึ้นจากความเสื่อมจากการใช้มากไป มาจากสาเหตุที่เม็ดเลือดขาวหลั่งสารสร้างภูมิคุ้มกันเยอะเกินไป
อืมไม่เคยมีใครพูดถึงจริงๆค่ะ
นะครับมัน มันก็เกิดความเสื่อมเร็วนะครับ ทีนี้ อาการเสื่อมที่เกิดขึ้นตามภาพที่หกนะครับก็จะมี น้ำวุ้นตาเสื่อมนะครับ
เริ่มจากน้ำวุ้นตาเสื่อมก่อน
อ่าก็ตาแห้ง ต้อหิน ต้อกระจก
ค่ะ
ม่านตาอักเสบ จอประสาทตาเสื่อมไม่ว่าชนิดแห้งหรือชนิดเปียกนะครับ
อืม
สูตรของเราเนี่ย เอ่อเราสามารถที่จะลดไอสารที่ทำให้เกิดความเสื่อมเหล่านี้ขอดูภาพที่เจ็ดนะครับ ภาพที่เจ็ดนะฮะจะเป็นผลการทดสอบในอาสาสมัครที่ใช้แคปซูลของเรา
สี่แคปซูลต่อวัน
สี่แคปซูลต่อวันแล้ววันที่สิบห้าก็เจาะเม็ดเลือดขาวออกมาแล้วก็เปรียบเทียบกับคนที่กินแคปซูลแป้งเป็นตัวควบคุม
ค่ะ เป็นตัวหลอก
ครับเป็นตัวหลอกเราจะเห็นว่าไอ้กราฟที่เป็นสีชมพูนะก็คือวัดได้จาก อาสาสมัครที่ใช้เฉพาะแคปซูลของเรานะครับจะเห็นว่ามันลดลงมาชัดเจนเมื่อเปรียบเทียบกับคนที่กินแคปซูลแป้ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นต้นเหตุ มันหายไปต้นเหตุที่มันเกิดความเสื่อมของดวงตามันหายไป
ค่ะ ค่ะ
เพราะอาการก็ดีขึ้น
เพียง สิบห้า วันก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลง
ชัดเจน ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าหากอาการหนักๆหน่อยมันก็จะเพียงแค่เริ่มต้นนะครับแต่ว่าโดยทั่วไปแล้ววันที่สิบห้าเนี่ยจะรู้สึกถ้าเราไม่ใช้ไปใช้
ค่ะ
นวัตกรรมอื่นมาเสริมนะครับไม่ใช้ไม่ใช้ผลิตภัณฑ์อื่นเข้ามาเข้ามาร่วมด้วยเพราะการใช้ผลิตภัณฑ์อื่นมันจะทำให้เม็ดเลือดขาว ทำหน้าที่เพี้ยนไปจากที่เราต้องการเพราะอาการก็ มันจะไม่ปกติ ตามที่เราต้องการเหมือนกันเพราะฉะนั้นในการใช้นวัตกรรมนี้ผู้บริโภคจะต้องใช้เฉพาะนวัตกรรมของเราเท่านั้นแล้วก็ไม่มีความจำเป็นต้องใช้อะไรมาเสริมเพิ่มเติมเลย
ค่ะ มีกลุ่มตัวอย่างของคนที่มีปัญหาเรื่องความเสื่อมของตาไหมคะ
ครับ เรามาดูครับก็ไปภาพที่เก้านะครับ
ค่ะ
ในภาพที่เก้าจะเห็นว่า ในเนี้ยเราจะมีคนที่เป็นต้อกระจกนะครับสายตายาว
ค่ะ
น้ำวุ้นตาเสื่อม ตาสู้แสงไม่ได้
อืม
จอประสาทตาเสื่อมนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตาแห้งต้อลมน้ำวุ้นตาเสื่อมนะแล้วที่น่าสนใจที่สุดก็คือว่าจอประสาทตาเสื่อมชนิดเปียกนะซึ่งถ้าหากว่าไม่รีบรักษาแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะสูญเสียการมองเห็น
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
จะเห็นผู้หญิงจะมีอาการเกี่ยวกับตาเสื่อมนี่เยอะกว่าผู้ชายไหมคะ
เอ่อก็เท่าๆกันนะครับนะฮะมันเสื่อมแล้วพอๆกันนะไม่มีสิทธิพิเศษไม่มีสิทธิพิเศษ
ค่ะ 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 คิดว่าผู้หญิงเสื่อมเร็วกว่า โอกาสพอๆกัน
พอๆกันนะครับ
ค่ะ นะคะ
โอเคนะครับทีนี้เรื่องจอประสาทตาเสื่อม อันนี้สำคัญ
ค่ะ
เพราะถ้าถ้าหากว่าเป็นแล้วมันต้องฉีดเข้าไปฉีดยาเข้าไปในตานะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ไม่น่าสุนทรีเลยนะครับ
ดูน่ากลัวแล้วก็เสี่ยงด้วย
ของเราก็ใช้ครับเราก็ใช้เฉพาะแคปซูลแล้วก็อาการก็ดีขึ้นได้
สิบห้า วันเหมือนกัน นะคะ
ครับจะเริ่มสังเกตเห็นนะครับคนที่มองไม่เห็นแล้วนะเดี๋ยวว่าเสื่อมจนกระทั่งมองไม่มองป้ายดูทดสอบสายตาเนี่ยมองอักษรไม่เห็นเนี่ยภายใน
ในการเห็นผล
สองสาม เดือนเขาก็เริ่มเห็นได้นะครับ
อืมค่ะ
ครับโอเค อันนี้ก็ก็เป็นเรื่องที่ที่คิดว่า เราจะช่วยคนได้เยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กสมัยนี้ซึ่งใช้
ค่ะ
มือถือเยอะนะครับโดยเฉพาะอยู่บนบนรถรถไฟใต้ดินภาพเคลื่อนไหวเราจึงต้องใช้สายตามาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาการแรกคือวุ้นตาเสื่อม
ค่ะ
สิบห้าวันครับ
ค่ะยังมีเวลาพอที่จะอธิบายตรงนี้เพิ่มเติมก่อนที่ช่วงหน้าเราจะคุยเรื่องเกี่ยวกับความเสื่อมด้านอื่นนะคะอาจารย์คะกลุ่มคนที่มีปัญหาเรื่องของความเสื่อมของตาเนี่ยหลังจากสิบห้าวันแล้วเนี่ย คุณภาพชีวิตของเขาเป็นยังไงบ้างคะ
ก็จะเริ่มดีขึ้น
ค่ะ
อาการที่ผิดปกติก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับเมื่อดีขึ้นแล้วเขาก็สามารถที่หยุดใช้ได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ก็ไม่ใช่บอกว่าหยุดใช้แล้วก็ไปเพ่ง ไอโฟนอยู่ตลอดทั้งวันทั้งคืนนะฮะหรือไปดูทีวีทั้งวันทั้งคืนมันก็จะต้องกลับมาแน่นอน
ค่ะ เรียกว่าพอใช้แคปซูลแล้วของทาง Operation BIM แล้วก็ต้องลดพฤติกรรมเสี่ยงต่างๆลงด้วย
มันแน่นอนอยู่แล้วครับนะไม่ใช่ว่าใช้แล้วก็ไปเพ่งสายตาสู้กับ
ค่ะ
iPhone อยู่เรื่อยๆของเราไม่ใช่ยาวิเศษนะฮะ
ค่ะ
เริ่มไม่ได้ปรับให้เขามีภูมิคุ้มกันที่สมดุลแล้วตัวเขาเองนี่แหละคือคนที่แก้ไขอาการเหล่านั้น
ค่ะ
ครับ
อาจารย์กลุ่มคนที่มาใช้ สูตรของ APCO เนี่ยมีเยอะแค่ไหนแล้วคะ
โอ้ปัจจุบันนี้จริงๆนวัตกรรมของเราอยู่ในตลาดสิบกว่าปีแล้วนะ ผมว่าเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับ
ค่ะ
ไม่เคยผิดหวัง
ค่ะ
ครับ
ดังนั้นกลุ่มคนที่มีปัญหาเรื่องของจอประสาทตาความเสื่อมของวุ้นในตาเสื่อมหรือมีปัญหาพวกนี้พล่ามัวนี่ใช้ได้ไหมคะอาจารย์
ได้ครับชัดเจน
ค่ะ
จริงๆเราจะพบว่าเอ๊ะมันมันทำไม ง่ายอย่างนี้
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องไปฉีดยาเข้าตาทำอะไรเยอะแยะก็เพียงแต่ใช้ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับก็ไปปรับ
ค่ะ
เม็ดเลือดขาวให้ทำงานให้ปกติก็แค่นั้นเอง
ซึ่งเป็นกลุ่มพืชและผลไม้ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่มีผลข้างเคียง
ไม่มีเลยนะฮะก็มีการทดสอบอย่างชัดเจนพืชผลไม้ที่เราใช้ก็สารสกัดจากมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบก
ค่ะ ค่ะ
เพียงแต่ว่าเราผสมให้มันสมดุลกัน
ค่ะ
แล้วก็เสริมฤทธิ์กัน
ค่ะ
ไม่ให้มีปัญหาด้วย
ค่ะนอกจากเรื่องของเอ่อความเสื่อมของที่ตาแล้วนะคะอาจารย์เรื่องของเข่าเสื่อมข้อเข่าเสื่อมก็สามารถดูแลได้แต่ว่าพักครู่หนึ่งก่อนนะคะใครที่มีปัญหาเรื่องนี้ฟังช่วงหน้าว่าเราจะปรับภูมิคุ้มกันให้สมดุลเพื่อลดโอกาสที่จะมีปัญหาเรื่องความเสื่อมข้อเสื่อมต่างๆในร่างกายหรือว่าข้อเข่าที่เป็นกันมากที่สุดได้ยังไงพักครู่เดียวค่ะกลับเข้าสู่รายการของเราอีกครั้งนะคะเราพยายามที่จะไล่เลียงปัญหาต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องของความเสื่อมให้คุณผู้ชมได้รู้จักและเข้าใจและเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของกลุ่มคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์นวัตกรรม
ครับ
APCO ว่าเขามีความเปลี่ยนแปลงและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างไรอีกหนึ่งกลุ่มอาการที่เป็นมากเหลือเกินนั่นคือเรื่องของข้อเข่าเสื่อม
ครับ
พบเยอะใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับเยอะมากคงผมคงไม่จำเป็นต้องพูดถึงสาเหตุ
ค่ะ
เราเพียงแต่พูดวิธีการการแก้ไข
ค่ะ
ยังไม่มีใครพูดถึงว่าวิธีการแก้ไขคือไปทำให้เม็ดเลือดขาวสร้างสารภูมิคุ้มกันให้สมดุล
ค่ะ
นะของเราทำเช่นนี้ แล้วก็มีการทดสอบชัดเจนในอาสาสมัครที่ใช้แคปซูลของเราสี่แคปซูลต่อวัน
ค่ะ
ในวันที่สิบห้าก็ตรวจเลือดเม็ดเลือดขาวแล้วก็พบว่าไอสารที่ทำให้เกิดปัญหาข้อเข่าเสื่อมเนี่ยคือสารสามตัวนะครับซึ่งอยู่ในกราฟที่สิบเอ็ดนะครับ
ค่ะ
ก็คือ ที เอ็น เอฟ อัลฟา อินเทอร์ลิวคินหกและอินเทอร์ลิวคินสิบเจ็ดนะฮะ
ค่ะ
สารสามตัวเนี่ยทำให้ข้อเข่าเสื่อมทำให้เกิดการอักเสบ
มันมีมากไป
แล้ว แล้วก็ทำลายกระดูกนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นวิธีการที่เราทำก็คือต้องมีสูตรที่ใช้ลดการหลั่งสารสามตัวนี้
ค่ะ
ในภาพเราจะเห็นว่าจากการที่เรามีสารเท่ากันในระหว่างกลุ่มอาสาสมัครและกลุ่มอาสา
ค่ะ
ของควบคุมนะฮะจะพบว่าสิบห้าวันเนี่ยไอ้กราฟสีแดงซึ่งวัดได้จากเม็ดเลือดขาวของผู้ที่ใช้นวัตกรรมของเราลดลงมาทั้งสามตัว
ชมพูเข้มใช่ไหมคะ คือใช้นวัตกรรม
ใช่ครับใช่ครับเพราะฉะนั้นเมื่อต้นเหตุ
APCO
มันหายไป
ค่ะ
อาการดีขึ้นไหมครับ ย่อมจะดีขึ้นยกเว้นว่า คนคนนั้นมาจากดาวอังคาร นะครับเพราะเม็ดเลือดขาวของเราเหมือนกันนะครับโอเค
ค่ะ อืม
ทีนี้ การที่เราลดสารที่ทำให้กระดูกเสื่อมเนี่ย หรือทำลายกระดูกเนี่ยลดลง นวัตกรรมเชิงภูมิคุ้มกันเขาบอกว่าเมื่อเป็นเช่นนี้จะมีกระบวนการสร้าง กระดูกเกิดขึ้น เขาเรียกออสซิโอบลาสนะครับซึ่ง
ค่ะ
กินต่อไปเรื่อยๆ กระดูกก็จะมีการมีกระดูกพรุนทั้งหลายแหล่ก็จะมีการแก้ไขด้วย
จะแข็งแรงขึ้นไอ้ความพรุนก็จะ
ครับ หมดไป
หมดไป
ครับ นะฮะ
นอกจากจะไปลดภูมิคุ้มกันให้มันที่มากไปให้มันสมดุลแล้ว ก็ยังไปทำให้กระดูกมันแข็งแรงขึ้นด้วย
ใช่ครับครับแล้วก็ในในหลักการเดียวกันนี้ไอสารสามตัวเนี่ยมันต้นเหตุของอาการแพ้ภูมิตัวเอง คือความเสื่อมขนาดหนัก
ค่ะ
คือเริ่มมีโจมตีตัวเราเองแล้วนะครับอย่างเช่นอย่างเช่นเอาเดี๋ยวก่อนอื่นก่อนอื่นทั้งหมดก็อยากจะขอดูตัวอย่างภาพสิบสี่
มีไหมคะคนที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมแล้วมาใช้
ครับ
นวัตกรรม APCO
จริงๆมีเป็นพันเลยนะฮะ
ยกตัวอย่างมาสัก
ดูสักดูภาพสิบสี่นะครับภาพที่สิบสี่และสิบห้านะครับ
สักสิบคนได้ไหมคะ ค่ะ
เราเห็นว่ามีทั้งไทยและเทศนะครับจริงๆอยู่ในตลาดของเราเนี่ยประมาณสิบห้า สิบสี่ สิบห้าปีแล้วโทษโทษ
ค่ะ
สิบเอ็ด สิบสองปีแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นสิ่งที่ ไม่เคยผิดหวังนะฮะจากที่ได้รับความจากเสียงบ่นจากผู้บริโภคเลยนะครับ
อืม อันนี้เป็นกลุ่มที่มีมีชื่อเสียงเรียงนามจริงๆ
แล้วก็
ซึ่งคุณผู้ชมถ้าไปเจอตัวก็สามารถไปสอบถามได้เลย
ครับ ครับเข้าไปดูในรายละเอียดใน bim ดอท คอม นะ บิม ร้อย ดอทคอม
ค่ะ
นะครับ ผมคงจะไม่มีโอกาสเอามา ให้ไอชมแต่ละคนนะครับ ทีนี้ ในหลักการเดียวกันเนี่ยในการหลั่งสารสามตัวให้มันลดลงไปเนี่ย
ค่ะ
ให้เม็ดเลือดขาวควบคุมได้เนี่ยนะครับ ก็ยังสามารถใช้แก้อาการแพ้ภูมิตัวเองอื่นๆนะครับ
แพ้ภูมิตัวเอง
อ่าอย่างเช่นไทรอยด์เป็นพิษ
ค่ะ
ไฮเปอร์ไทรอยด์
อันนี้ก็เป็นการแพ้ภูมิตัวเอง
ใช่ครับ แผลในปากนะแผลในปากคอผืด
ค่ะ
ผื่นคันตามผิวหนัง สะเก็ดเงิน
ค่ะ
รูมาตอยด์นะครับ
อืม
โรคสันนิบาตคือเอาพาร์กินสัน
ค่ะ
อัลไซเมอร์
โรคสันเนี่ยนะคะ
ครับอัลไซเมอร์เหล่านี้ โรคแพ้ภูมิตัวเอง
ค่ะ
ซึ่งเกิดขึ้นจากการที่เม็ดเลือดขาวสร้างสาร ภูมิคุ้มกันมากเกินไปแล้วก็โจมตีเรา
อืม
เพราะใช้นวัตกรรมที่เราพิสูจน์แล้วว่าสามารถลดสารสามตัวนี้ได้ แล้วเราก็จะได้ผลชัดเจน
ค่ะ
จะเริ่มเห็นผลตั้งแต่วันที่สิบห้าเป็นต้นไป
ค่ะ เป็นสูตรเดียวกันกับเรื่องความเสื่อมข้อเข่าเสื่อมหรือว่าตาเสื่อมไหมคะ
สูตรเดียวกันครับ อันนี้สูตรเดียวกันครับเพราะในหลักการเดียวกันครับ
ค่ะ
แต่ในข้อเข่าเสื่อมมันจะเร็วกว่าเพราะมันเสื่อมเล็กน้อยอันนี้มันเสื่อมเยอะกว่าเพราะนั้นต้องใช้มากมากวันหน่อย
ค่ะ
ครับ
อืม ค่ะ นอกจากนั้นในสูตรเดียวกันสำหรับคนที่อาจจะมีปัญหาเรื่องของเบาหวานน้ำตาลในเลือดสูงล่ะคะอาจารย์
ครับ ครับ ก็เบาหวานก็เป็นอาการแพ้ภูมิตัวเองอาการหนึ่ง
ค่ะ
<coughs> ก็เกิดขึ้น จากการที่ ผู้มีปัญหาเนี่ยหลั่งสารที่สร้างภูมิคุ้มกันมากเกินไปสองสารจริงๆสามนั่นแหละคือที
ค่ะ
เอ็น เอฟ อัลฟา แล้วก็อินเตอร์เฟอรอนแกมมาไอ้ที่เป็นสีแดงที่อยู่ในภาพที่สิบเจ็ดนี่นะครับ คือทั้งสองตัวแรกคือ ที เอ็น เอฟ อัลฟา แล้วก็อินเตอร์เฟอรอนแกมมาเนี่ยมันมีมากไปก็จะเป็นตัวที่ทำลายตับอ่อน
ค่ะ
ซึ่งเป็นอวัยวะที่หลั่งสารอินซูลินนะครับ เมื่อทำลายตับอ่อนอินซูลินก็หลั่งน้อยลงมันก็ไม่มีตัวพาน้ำตาลจากกระแสเลือดไปป้อนเซลล์ต่างๆได้
อืม ค่ะ
น้ำตาลในเลือดก็ยังสูงนะครับ
ค่ะ
ขณะเดียวกันมันก็ทำให้เกิดการดื้อต่ออินซูลินด้วยถ้ามันมีมากไป
ค่ะ
ดื้อต่ออินซูลินหมายความว่าไงอินซูลินมีอยู่พอแต่มันอินซูลินไม่สามารถพาน้ำตาลไปเคาะประตูเซลล์ต่างๆให้มันเปิดรับ
อืม
น้ำตาลที่ส่งเข้าไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถึงมีอินซูลินอยู่เยอะแต่ประตูเปิดรับอินซูลินไม่ดื้อเพราะฉะนั้นก็ยังมีน้ำตาลอยู่ในเลือดสูงอยู่
มันดื้อ ค่ะ
ไอ เหตุผลที่หนึ่งที่สองของการทำให้เกิดมีน้ำตาลสูงเนี่ยเขาเรียกเบาหวานประเภทที่หนึ่งและประเภทที่สองนะครับเราสามารถลดสารสองตัวนี้ได้เพราะฉะนั้นเราจะแก้ปัญหาได้ทั้งเบาหวานประเภทที่หนึ่งและประเภทที่สองนะครับ
ค่ะ ที่เด็กเป็นก็ได้ทั้งผู้ใหญ่และเด็ก
ครับ ครับ
นะคะ
ในขณะเดียวกันก็มีสารอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นตัวที่ทำให้มีอาการเสื่อม อาการแพ้ภูมิตัวเองสูงขึ้นก็คืออินเทอร์ลิวคินสิบเจ็ด
ค่ะ
นะไอ้ตัวนี้ก็จะลดลงไปเหมือนกันเราดูภาพที่สิบแปดนะครับ
สิบแปด เราจะเห็นถึงการใช้นวัตกรรมของ APCO เหมือนกันใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ ก็จากการทดสอบสิบห้าวันนะฮะในคนที่ มีปัญหา
น้ำตาลในเลือดสูง
ในคนในคนปกตินี่คือกลุ่มปกติ
ค่ะ
เราอยากจะรู้ว่าสิบห้าวันจากการใช้สี่แคปซูลต่อวันเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกับคนปกติ
อืม
แล้วเราก็เปรียบเทียบกับคนที่ใช้แคปซูลของเรากับคนที่ใช้แคปซูลแป้ง
ค่ะ
แล้วเราก็จะพบนะครับ ใน
ฟ้าเข้มคือ
ฟ้าเข้มคือกลุ่มที่ใช้นวัตกรรมของเราตรวจเลือดจากนวัตกรรมจากกลุ่มที่ใช้นวัตกรรมของเรา
ค่ะ ค่ะ
ฟ้าจางนะก็คนอาสาสมัครที่ใช้แป้งเป็นตัวควบคุม
ใช้แป้ง
เราจะเห็นว่าสารทั้งสามเนี่ยในวันที่สิบห้าลดลงชัดเจนครับลดลงเหลือ
มันลดลงเหรอคะอาจารย์
สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ต้นเหตุลดลง ต้นเหตุที่ไม่จะทำให้ ทำตีตับอ่อนลดลง
ค่ะ
ต้นเหตุที่ทำให้การดื้อต่ออินซูลินลดลงเพราะฉะนั้นอาการก็เป็นปกติได้
ค่ะ แต่ฟ้าจางไม่ลดเลย
ก็อันนี้ก็คือคนปกติ
ค่ะ
นะมันไม่ควรจะมีอะไรเพราะแคปซูลแป้ง นะไม่ทำอะไรครับเพราะฉะนั้นจากการดื้อการที่เราลดสารสามตัวลงได้
อืม ค่ะ
มันก็ลดการทำลายตับอ่อนนะครับซึ่งเป็นภาพที่สิบเก้าเนี่ยนะครับ ภาพที่สิบเก้าจะสรุปว่า เมื่อเราลดภาพที่สิบเก้าเมื่อเราลดสารสามตัวลงมาได้จากการใช้นวัตกรรมของเราเนี่ยก็จะลดการทำลายตับอ่อนแล้วก็ทำให้เกิดการหลั่งอินซูลินมากขึ้น ในขณะเดียวกันอาการดื้อต่ออินซูลินก็จะลดลงไปด้วยเพราะนั้นอินซูลินก็สามารถพาน้ำตาลจากกระแสเลือดไปป้อนเซลล์ต่างๆให้มีพลัง
ค่ะ
มากขึ้นได้
ใช้เวลาเพียง สิบห้า วัน
สิบห้าวันก็จะเริ่มรู้สึก
การทำงานก็จะเข้าสู่โหมดปกติเลย เมื่อสารสามตัวที่อาจารย์พูดถึงเนี่ยมัน
คือ จะเริ่มจะเริ่มเห็นผลจะเริ่มเห็นผลแล้วแต่ว่าคนคนนั้นมี
มันลดลง
อาการมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
ครับ แต่ถ้าไม่ได้ผลก็หมายความว่าคนคนนั้นมาจากดาวอังคารครับ
ค่ะ
เพราะนี่มันเรื่องของกระแสเลือดเรื่องของเม็ดเลือดขาว
อันนี้ไปตรวจวัดไปตรวจเลือดนี่เห็น เห็นความเปลี่ยนแปลงเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ก็ มากน้อยแล้วแต่
ไปวัดน้ำตาลในเลือดนี่เห็นเลย
นะฮะมันจะครับ
ค่ะ
ครับ ก็อันนี้คือคือวิธีการที่หลายๆคนอาจจะไม่เคยคิดว่าทั้งหมดมันเกิดขึ้นจากเม็ดเลือดขาวนะ ไม่ต้องไปยากินยาลดน้ำตาลมันไม่ใช่เช่นนั้น
ค่ะ ค่ะ
เราเพียงแต่ปรับให้ผู้บริโภคเนี่ยไปช่วยตัวเองในการทำภูมิคุ้มกันให้สมดุล
ค่ะ
แล้วเขาก็จะรักษาอาการเหล่านั้นด้วยตัวเขาเองครับ
อืม
นี่คือวิธีการธรรมชาติจริงๆ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจึงเขาจึงเราจึงบอกว่าการสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลเนี่ยเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ
มันสามารถดูแลได้หลายความเสื่อมหลายโรคเลยนะคะอาจารย์เป็นโรคที่เกี่ยวกับผู้สูงอายุจะเป็นกันเยอะด้วย
ครับ จริงๆอ่ะมันทุกโรคอ่ะนะฮะยกเว้นถูกรถชนเนี่ยนะครับ
ค่ะ จากอุบัติเหตุ
รถชนนี่จะอุบัติเหตุเยอะไม่ได้
มีกลุ่มตัวอย่างของคนที่
ครับ ขอ
มีน้ำตาลในเลือดสูงและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นไหมคะ
ขอภาพที่ภาพที่ยี่สิบเอ็ดครับ ขอภาพที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมจะเข้าไปดูในรายละเอียดจากคำสัมภาษณ์ของเขาใน ดับเบิลยู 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 ดอท บิมร้อย ดอท คอม นะครับ
บุคคลเหล่านี้คือ
คือคนที่ใช้นวัตกรรมของเราแล้วก็อาการดีขึ้น
ค่ะ
นะจากการที่มีกระแสมีเลือด น้ำตาลในเลือดสูงแล้วนะครับบางรายก็เคยใช้อินซูลินอยู่ด้วยก็ไม่ได้ใช้อินซูลินแล้วก็มีนะครับ
ค่ะ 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 อาจารย์เรามีเวลาที่จะให้อาจารย์ได้ เน้นย้ำและให้ความมั่นใจกับคุณผู้ชมที่อาจจะมีปัญหาสุขภาพที่เราพูดถึงกันอยู่
ครับ
เราฟังแต่ว่านวัตกรรม นวัตกรรมใหม่ นวัตกรรม APCO แต่ว่าเราอยากรู้ว่าที่อาจารย์บอกว่ามันปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ครับ
มันทำมาจากอะไรบ้าง
คือในหลักคิดของเรา เราเอาอาหารมาใช้ บ้านเราเนี่ยโชคดีนะเรามีความหลากหลายของอาหารมากเพียงแต่เรามองข้ามสิ่งมหัศจรรย์เหล่านี้ แล้วถ้าเราเอาวิทยาศาสตร์เข้าไปจับสักนิดนึงเราก็จะเข้าไปตามไปหน่อยว่าอาหารแต่ละตัวนี่เข้าไปแล้วมันทำอะไรกับเราในเรื่องของการปรับ การหลั่งเม็ดเลือดขาวการหลั่ง สารจากเม็ดเลือดขาว เราก็จะสามารถเอาสิ่งที่เกิดขึ้นพ่วงกับความรู้ทางภูมิคุ้มกัน ว่า ถ้าหลั่งสารมากตัวนี้มากไปน้อยไปมันทำให้เกิดอาการอะไร
ค่ะ
อย่างกรณีเราพูดวันนี้เราพูดถึงการสั่งสารภูมิคุ้มกัน มากเกินไป แล้วมันทำให้เกิดความเสื่อมและการแพ้ภูมิตัวเองทั้งหลายแหล่นะครับ แล้วตลอดเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมาก่อนถึงวันนี้นะฮะเราก็มีการใช้สูตรอีกสูตรหนึ่งนะสร้างภูมิคุ้มกันให้มันมากขึ้น
ค่ะ
ก็แก้ปัญหามะเร็งแก้ปัญหาเอดส์แก้ปัญหาติดเชื้อทั้งหลายนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ครอบจักรวาลครับ
ค่ะ
ถ้าเรามีเม็ดเลือดขาวอยู่ในตัวเรา สองหมื่น ล้านถึง ห้าหมื่นห้าพัน ล้านเม็ดทำหน้าที่นั้นอยู่
ค่ะ
ทำไมมองข้ามมัน
ค่ะ
ทำไมต้องไปใช้ยา
ค่ะ
ไปสร้างร่างกายให้มีภูมิคุ้มกันที่สมดุลซะโดยใช้อาหารนี่คือหลักการของการใช้อาหารให้เป็นยา ร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่คนที่เขาจะมาใช้นวัตกรรมของคณะนักวิจัย Operation BIM เนี่ยเขาต้องมีความเข้าใจพื้นฐานแบบนี้ก่อน
คือจริงๆครับ
ต้องเข้าใจและมีความเชื่อด้วยนะคะว่า ว่าหลักการนี้สามารถที่จะดูแลสุขภาพเขาได้โดยไม่ต้องใช้ยา
คือถ้าหากว่าเขาจะมีภูมิความรู้เกี่ยวกับภูมิวิทยาภูมิคุ้มกันวิทยาอยู่บ้างเขาจะเข้าใจง่าย
ค่ะ
แต่ถ้าเขาไม่เข้าใจเราก็จะอธิบายให้ฟังได้
ค่ะ
ว่าทั้งหมดมันก็เกิดขึ้นจากการที่เรากินอาหารที่เป็นประโยชน์กับร่างกายเนี่ยแหละ
ค่ะ
แล้วไปทำให้ความผิดปกติกลับสู่สภาพปกติ
ค่ะ
ก็คือไปปรับเม็ดเลือดขาวไม่ให้ทำงานมากไปไม่ให้ทำงานน้อยไป
ค่ะ
เมื่อเรามีภูมิคุ้มกันที่สมดุลจากการทำงานของเม็ดเลือดขาวแล้วร่างกายของเราจะไม่เป็นไรเลย
ค่ะ ถ้าคนที่รักษาโรคที่เราพูดถึงกันอยู่เนี่ยนานหลายปีแล้วอาจารย์อาจจะยังทรงๆแล้วก็ยังทานยาแผนปัจจุบันอยู่
ครับ
ฟังหลักการของอาจารย์แบบนี้ ต้องการที่จะเสริมแล้วก็ต้องการไม่อยากจะทิ้งยานั้น
ครับ
สามารถทานควบคู่กันไปได้ไหม
ใน สำหรับอาการแพ้ภูมิตัวเองนะครับสามารถทานควบคู่กันได้นะครับ
ค่ะ
แต่แต่ว่าขณะเดียวกันก็ต้องไม่ ไม่ให้มันเยอะไปนะฮะไม่ให้มันไอสารที่ที่กินอยู่นอกเหนือจากไอที่เรากินอยู่เนี่ยมันต้องไม่ไปกดภูมิคุ้มกัน
ค่ะ
จนกระทั่ง ภูมิคุ้มกันมันลดจนผิดปกติก็จะมีการติดเชื้อได้ง่าย
ค่ะ
เพราะในในความคิดของเราหรือในสิ่งที่เราจะแนะนำก็คือว่าไม่ต้องใช้อย่างอื่นหรอกนะฮะก็ใช้ของเรานี่แหละอย่างเดียวคุณแก้ไขปัญหาได้แน่ครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าหากมีข้อสงสัยใดๆก็โทรเข้าไปถามได้ครับ
มี ค่ะ ทุกข้อสงสัยแล้วก็จะรู้ว่ามันมีผลข้างเคียงอะไรไหม มีข้อจำกัดในการบริโภคหรือเปล่า
ครับ
อายุ เจ็ดสิบ แล้ว แปดสิบ แล้วทานได้ไหมหรือว่าเด็กๆมีปัญหาเนี่ยสามารถทานได้ไหม
ครับ ครับก็สามารถโทรเข้าไปได้ครับผมอยากจะเรียนว่าโรคแพ้ภูมิตัวเองเนี่ยสิ่งที่คนเขาใช้มากที่สุดคือสเตียรอยด์
ค่ะ
สารสเตียรอยด์ซึ่งเป็นสารกดภูมิคุ้มกัน
ค่ะ
คุณหน่อยก็ทราบดีท่านผู้ชมหลายๆคนก็จะทราบว่าสเตียรอยด์มันทำให้ ดีในระยะต้นระยะยาวมันเป็นยังไงมันมีผลข้างเคียงเยอะมากนะครับ
ค่ะ
แล้วทำให้ภูมิคุ้มกันของเราลดจนกระทั่งในที่สุดเนี่ยคนส่วนใหญ่ที่ใช้สเตียรอยด์แก้ไขอาการเนี่ยในที่สุดถามหานกโรคเนื้อร้ายและโรคมะเร็ง
ค่ะแล้วค่ะวันนี้เราก็เป็นสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูลที่ดีๆเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันนะคะใครที่มีปัญหาอย่าเพิ่งตัดสินใจในการไปซื้อสิ่งนั้นสิ่งนี้มารับประทานหรือว่าเข้าสู่ร่างกายเราต้องศึกษาหาข้อมูลหรือว่าโทรศัพท์สอบถามหรือว่าเดินทางไปถึงที่เพื่อปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญผู้รู้ก่อนนะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างยิ่งค่ะศาสตราจารย์ดอกเตอร์พิเชษฐ์ค่ะอาจารย์ขอบพระคุณค่ะ
แล้วครับ สวัสดีครับ
สัปดาห์หน้าอาทิตย์บ่ายโมงครึ่งกลับมาพบกันใหม่กับพ่อไตสายสุขภาพนะคะวันนี้ลากันไปแล้วสวัสดีค่ะ